น่ามันมีงานเทศกาล มีพลุ แล้วก็มีพาเหรดค่ะ แล้วคุณเจ้าของร้านขนมปังนะคะ ก็เป็นผู้นำในวงดนตรีด้วย และนี่ก็คือ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Paddington plays on วันนี้นะคะ เจ้า Paddington กับครอบครัวบราวน์ไปเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ เราไปติดตามกันดูนะคะว่าในเล่มนี้ Paddington จะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วมันได้ไปตีกลองได้อย่างไร ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เรื่องราวของเจ้าหมีแพดิงตันค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มฝึกอ่านนะคะ ในแต่ละหน้าเนี่ยก็จะมี อักษร มีประโยคค่ะที่ใช้ฟอนต์ค่อนข้างใหญ่นะคะ แพดิงตันและคุณบราวน์นะคะ ไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสค่ะ ผู้คนในหมู่บ้านนี้นะคะ ตื่นเต้นที่ได้เจอหมี คนทำขนมปังก็ทำขนมปังให้สำหรับแพดิงตันนะ แล้วคนขายของก็โบกมือให้ด้วย ให้กับแพดิงตันนะคะ เมื่อเขาเดินเข้าไปในเมือง ในวันถัดมาค่ะ แพดิงตันก็ตื่นขึ้นเพราะว่ามีเสียงดังมากๆเลยนะคะที่ถนน แพดิงตันมองออกไปที่หน้าต่างค่ะ แล้วก็เห็นผู้คนนะคะใส่ชุดแฟนซีกัน ร้านค้านะคะถูกตกแต่งด้วยธงค่ะ แล้วก็มีขนมหวานแล้วก็ลูกอมด้วย แพดิงตันนะคะก็ไปหาร้านขนมปังค่ะ คนเจ้าของร้านก็บอกแพดิงตันนะคะว่านี่เป็น Special Festival นะคะในเมืองนี้ น่ามันมีงานเทศกาล มีพลุ แล้วก็มีพาเหรดค่ะ แล้วคุณเจ้าของร้านขนมปังนะคะ ก็เป็นผู้นำในวงดนตรีด้วย และนี่ก็คือชุดยูนิฟอร์มของเขาค่ะ แพดิงตันรู้สึกประทับใจมาก แพดิงตันและครอบครัวบราวน์นะคะ ก็ไปงานแฟร์ค่ะ ซึ่งมีหลายอย่างเลยนะคะที่ให้เล่นให้ทำค่ะ แพดิงตันนะคะ ลองสไลเดอร์ ลองสวิงนะคะ แล้วก็เล่นม้าหมุนนะคะ หลายรอบมากๆ แพดิงตันนะคะ ก็ไปที่ซุ้มของ Fortune Teller ค่ะ แม่หมอนะคะ ก็มองดูที่ลูกบอลคริสตัลค่ะ เธอทำนายว่าเดี๋ยวแพดิงตันนะคะ ก็จะได้ออกเดินทาง แล้วก็จบด้วย bang นะคะ bang อาจจะเป็นการระเบิดหรือว่าวงดนตรีก็ได้ค่ะ เมื่อแพดิงตันนะคะ ออกมาจากเต็นท์ก็เห็นเจ้าของร้านขนมปังนะคะ ซึ่งท่าทางกังวลมากๆเลย เป็นเพราะว่าคนตีกลองค่ะป่วย และพวกเขานะคะก็ต้องการคนมาแทนด้วย แม่หมอนะคะได้ทำนายเกี่ยวกับ A Big Bang นะคะ แพดิงตันพูด โอ้ นั่นอาจจะเป็นไปได้นะ แพดิงตัน เธอมาร่วมวงกับฉันได้ไหม และแพดิงตันสวมชุดเลยค่ะ แล้วก็เริ่มฝึกตลอดบ่ายเลย ขบวนพาเหรดนะคะเริ่มต้นในตอนเย็นค่ะ เจ้าของร้านขนมปังก็เดินนำหน้าวงดนตรีไปตามถนนนะคะ แพดิงตันก็มาถึงสุดท้ายค่ะ เขาถือกลองใบใหญ่ด้วย แล้วก็มองไม่เห็นค่ะ มองไม่เห็นทาง ทุกๆคนนะคะเห็นแพดิงตันค่ะ พวกเขานะคะประหลาดใจที่แพดิงตันมาร่วมวงด้วย และเขาก็ช่วยทำให้งานวันนี้มันผ่านไปได้ ทุกๆคนนะคะปรบมือให้กับแพดิงตัน แล้วก็ครอบครัวบาวนะคะก็ตบมือดังมากเลยค่ะ วงดนตรีนะคะก็เลี้ยวที่มุมถนนค่ะ แต่ว่าแพดิงตันนะคะก็ยังเดินตรงไปเพราะว่าเขาไม่เห็นว่าวงดนตรีเลี้ยวไปแล้ว เขาก็เล่นดรัมต่อไปนะคะ แพดิงตันเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ แล้วก็ลื่นด้วยนะคะ เขาไม่ได้ยินใครเลยนะคะ แล้วกลองเนี่ยก็เริ่มหนัก แพดิงตันก็เลยสะดุดล้มลงค่ะ แล้วก็ลุกขึ้นไม่ได้ ทำ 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 แพดิงตันนะคะก็ยังตีกลองต่อไปค่ะ ครอบครัวบาวนะคะ มองเห็นวงดนตรีผ่านไป แต่ว่าไม่เห็นแพดิงตันค่ะ ก็เลยตามเสียงกลองไป แล้วก็เจอแพดิงตันจนได้ ทุกๆคนนะคะก็ดีใจมากๆเลยที่เห็นแพดิงตันแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ แล้วแพดิงตันและครอบครัวบาวนะคะ ก็ในตอนเย็นก็ไปดูโชว์พลุด้วย Bang! The sky filled with the color นะคะ เสียงพลุระเบิดขึ้นนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยสีสันค่ะ มันเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ เล่มนี้ภาพสวยนะคะ แล้วก็ใช้ประโยคที่ไม่ยากค่ะ ฟอนต์ตัวอักษรใหญ่เนื้อหาน่ารักค่ะ ก็อยากแนะนำให้เป็นเล่มแรกๆนะคะ ที่เด็กๆจะสามารถฝึกอ่านเองได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ